คนเกาหลีเนี่ยเขามีความรู้สึกร่วมกันเหตุการณ์แบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับพลเมืองของเขา
สหรัฐเขย่ารังสแกมเมอร์และเกาหลีใต้เอาจริงส่งกำลังมาลุยแต่ประเทศไทยมีพรมแดนติดกับกัมพูชากลับอยู่เฉยไม่ทำอะไรฝากใครช่วยตามหาคุณอนุทินด้วย
เอาคุณมาทิ้งไว้ตามช่องทางธรรมชาติแล้วแต่ตรงไหนก็ได้คุณมาเดินเหยียบกับระเบิดก็คุณก็ตายเองคุณเดินกลับมาเจอตำรวจไทยทหารไทยที่จับคุณก็โดนเองไม่เกี่ยวกับเขา
สหรัฐนะคะได้ยึดบิตคอยน์กับนายเฉินจื้ออายุ สามสิบแปด ปีค่ะซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ Prince Holding Group นะคะถูกตั้งข้อหาฉ้อโกงฟอกเงินแล้วก็ติดสินบนค่ะทางการพบว่าเฉินจื้อไปควบคุมฟางโทรศัพท์นะคะที่บังคับแรงงานต่างชาติให้หลอกลงทุนคริปโตค่ะและเอาไปฟอกด้วยการซื้อของหรูเช่นเรือยอชต์เครื่องบินเจ็ตแล้วก็ภาพวาดของปิกัสโซนะคะสหรัฐค่ะยึดบิตคอยน์กว่า หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน เหรียญและคว่ำบาตรเฉินจื้อรวมถึงบริษัท Prince Group นะคะสำหรับเฉินจื้อที่คุณผู้ชมเห็นถ่ายภาพร่วมกับฮุนเซนเพราะว่าเขาเป็นที่ปรึกษาของฮุนเซนเมื่อครั้งเป็นนายกกัมพูชาและมีความใกล้ชิดกับฮุนเซนด้วยนะคะส่วนทางด้านของเกาหลีใต้ความคืบหน้าวันนี้ประธานาธิบดีอีแจมยองค่ะไฟเขียวให้เกาหลีใต้เตรียมส่งตำรวจหน่วยข่าวกรองแห่งชาติไปกัมพูชานะคะหลังพลเมืองของเขา แปดสิบ คนยังคงสูญหายและลั่นว่าต้องมีการจัดการอย่างเด็ดขาดในเรื่องนี้นะคะซึ่งทางด้านของสสเกาหลีใต้ค่ะทางด้านคุณคังมินกุกค่ะจากพรรคพลังประชาชนนะคะบอกว่าเรื่องนี้จะต้องมีการจัดการขั้นเด็ดขาดค่ะและพลเมืองของเราหลายร้อยคนถูกลักพาตัวกักขังอยู่ในสถานที่ที่สิ้นหวังรัฐบาลไม่ควรจะนิ่งเฉยนะคะสนับสนุนปฏิบัติการทางทหารและแก้ปัญหาพร้อมกับเสนอให้ยกเลิกเงินช่วยเหลือกัมพูชาด้วยเช่นเดียวกันนะคะส่วนความเคลื่อนไหวของเขมรค่ะปรากฏว่านายทัศสุขะโฆษกกระทรวงมหาดไทยกัมพูชานะคะกล่าวกับสำนักข่าวซินหัวของจีนค่ะบอกว่าชาวเกาหลีใต้ แปดสิบ คนขณะนี้ถูกกรมตรวจคนเข้าเมืองกัมพูชาควบคุมตัวไว้แต่ชาวเกาหลีใต้เหล่านี้ปฏิเสธที่จะเดินทางกลับประเทศนะคะส่วนความเคลื่อนไหวบ้านเราค่ะคุณสมชายแสวงการอดีตสวนะคะก็ได้มีการโพสต์แล้วก็มีการนำคำพูดของฮุนเซนมาพูดนะคะฮุนเซนที่บอกว่า ยี่สิบ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ไทยต้องเปิดด่านถ้า ยี่สิบ นี้ไม่เปิดด่านจะยุติการนำเข้าสินค้าของไทยทั้งหมดและจะสั่งตำรวจบุกทำลายเว็บพนันของนักการเมืองไทยที่อยู่ในปอยเปตกัมพูชาทันทีเพ่งเล็งจับตาดูใครคุณสมชายแสวงการก็เลยโพสต์บอกว่าขอให้ทำจริงอย่าให้เป็นแค่ fake news นะคะส่วนคุณรังสิมันต์โรมค่ะวันนี้บอกว่าสหรัฐเขย่ารังสแกมเมอร์และเกาหลีใต้เอาจริงส่งกำลังมาลุยแต่ประเทศไทยมีพรมแดนติดกับกัมพูชากลับอยู่เฉยไม่ทำอะไรนี่คือโอกาสที่เราจะเป็นผู้นำจัดการระดับบิ๊กบอสสแกมเมอร์ฝากใครช่วยตามหาคุณอนุทินด้วยว่าหายไปที่ไหนอย่างไรนะคะและคุณรังสิมันบอกว่าอยากเชิญชวนผู้รักชาติช่วยตันตามหาคุณอนุทินหายไปไหนทำไมไม่จัดการสแกมเมอร์ถามคุณธรรมนัสว่าจะรับผิดชอบเรื่องการปกป้องเบนสมิธอินฟูทั้งหลายช่วยใช้พลังตรงนี้กดดันรัฐบาลให้เร่งปราบรับรองสะเทือนถึงพนมเปญปรากฏว่าวันนี้ผู้สื่อข่าวไปถามนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลนะคะท่านนายกจะตอบเรื่องนี้อย่างไรฟังสักนิดหนึ่งค่ะ
วันนี้เกาหลีเขาส่งคนไปที่กัมพูชาเพื่อที่จะคนที่ตกค้างของไทยเรามีท่าทีไงบ้างครับ
ก็ มีคนรับผิดชอบเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ
แล้วเราจะเอาคนของเราเข้าไป
นี่เป็นความเคลื่อนไหวบ้านเรานะคะคำถามก็คือจริงๆแล้วเกาหลีใต้ทำไมเขาจริงจังกับเรื่องนี้มากขนาดนี้อาจารย์ช้างคะเปรียบเทียบเกาหลีใต้กับบ้านเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับการให้ความสำคัญและน้ำหนักกับเรื่องของการปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ผมว่าบริบทในครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ
คล้ายๆกับตอนสมัยที่ซิงซิงนะครับที่เป็นนักแสดงของจีนนะฮะโดนที่ชเวโกโกก็เพียงแค่ดาราคนหนึ่งหายนะครับแล้วก็ทราบข่าวก็ถึงขั้นว่าเป็นการขับเคลื่อนระดับรัฐบาลจีนไปแก้ปัญหาและในส่วนตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคนเกาหลีเนี่ยเขามีความรู้สึกร่วมกันนะครับว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับพลเมืองของเขา
ค่ะ ดาราจีน ค่ะ
แต่คราวนี้เนี่ยบ้านเราเนี่ยหลายคนพี่น้องประชาชนคนไทยก็คงกำลังลุ้นกันอยู่ว่าท่าทีของรัฐบาลไทยจะดำเนินการอย่างไรซึ่งมันเป็นความยากอยู่อย่างนึงครับเรื่องกองกำลังพิเศษเนี่ยในฐานะผมเป็นตำรวจผมเห็นมาเยอะแล้วของไทยเราเนี่ยประสิทธิภาพไม่ได้แตกต่างหรือเผลอๆจะเก่งกว่าหลายๆชาติด้วยซ้ำแต่มันเป็นเรื่องของนโยบายทางการเมืองนะครับและความร่วมมือระหว่างประเทศในเรื่องของพิกัด
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของแก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าในข้อมูลนะครับทั้งในส่วนของ เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบโดยตรงหรือแม้กระทั่งภาคเอกชนอย่างคุณเบิร์ตเองเนี่ยมีข้อมูลทั้งหมด
อืม
แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดนอกราชอาณาจักร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้กลไกที่เราจะใช้จะเป็นกองกำลังพิเศษหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราก็ไม่ไม่สามารถที่จะกระทำได้โดยพลการทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นนโยบายความร่วมมือระหว่างประเทศ
ค่ะ
นะครับถามว่าลึกๆแล้วเราอยากทำไหมผมเชื่อว่าตำรวจไทยนะครับหรือกองกำลังอะไรต่างๆเนี่ยก็อยากทำทั้งนั้นนะฮะแต่เพียงแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าจะมีนโยบายหรือมีคำสั่งนะครับจากผู้รับผิดชอบหรือผู้บังคับบัญชาหรือไม่
ค่ะเพราะฉะนั้นรัฐบาลและการเมืองต้องมีคำสั่งแล้วก็มีความเด็ดขาดออกมาในตรงนี้ก่อน
ครับ ถูกต้องครับ
ถึงจะลงมาทำให้ผู้ปฏิบัติเนี่ยปฏิบัติงานได้
ใช่ครับ
ถูกไหมคะแต่คำถามสำคัญก็คือว่าตอนนี้เราอะดูข่าวเกาหลีใต้แล้วเขาเอาจริงเอาจังจะเอาทหารเข้าไปล่าสุดเนี่ยนะคะที่ทางด้านของเอ่อเห็นบอกว่าสมาชิกรัฐสภาจากทุกพรรคเกาหลีใต้เรียกร้องให้รัฐบาลใช้มาตรการเข้มงวดโดยเฉพาะปฏิบัติการช่วยเหลือทางทหารเพื่อนำตัวผู้ที่ถูกกักขังกลับประเทศคำถามมันกลับมาว่าเอ๊ะแล้วคนไทยของเราล่ะเกาหลีใต้เขาบอกเขาตกค้างอยู่ที่นั่นประมาณแปดสิบคนพี่เบิร์ตในฐานะที่ช่วยเหลือคนไทยมาตลอดคนไทยเราเยอะกว่าเกาหลีใต้เยอะแค่ไหนคะที่ตกค้างอยู่ในนั้น
ผมคิดว่าเยอะกว่าเยอะมากนะครับ เพราะว่าในในสถิติที่ที่เราทราบอยู่ตลอดในการขอความช่วยเหลือมาในแต่ละวันในทุกๆวันเนี่ยครับมีการผลักมีการลักลอบลักลอบด้วยด้วยพวกคนไทยด้วยกันเนี่ยหลอกกันไปเองเนี่ยออกไป นอกประเทศเนี่ยเข้าไปสู่ประเทศกัมพูชาเนี่ยวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่สิบ คนแต่ที่ลักลอบกลับเข้ามาหรือว่าถูกผลักดันกลับมาโดยระบบที่บัญชีม้าตายแล้วใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้วอะไรพวกนี้กลับเข้ามาวันหนึ่งไม่ไม่ที่ออกข่าวมาไม่เกิน สี่ห้า คนเพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางเข้าไปมันสะสมมากกว่าคนที่จะกลับเข้ามาประเทศครับ
อันนี้เฉพาะฝั่งพื้นที่ภาคตะวันออกสระแก้วหรือเปล่าคะ
ก็อาจจะมีหลายอาจจะมีหลายช่องทางครับแต่ที่เราเห็นอยู่บ่อยๆก็คือมีการลักลอบเข้าออกที่ประจำซึ่งซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ออกตัวแทนใครคือเราพยายามบอกอยู่ตลอดว่าทาง
ถ้าถ้าสถิติประมาณนี้ ค่ะ
กองกำลังบูรพาร่วมกับทหารพรานทั้งกรมสิบสอง สิบสามเนี่ยเขาก็พยายามซีนอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าปัญหาที่มันเกิดโดยการที่ลักลอบเข้าออกอยู่ได้ตลอดเวลาเนี่ยมันเป็นปัญหาในพื้นที่ของ คนชาวบ้านที่อยู่ติดแนวชายแดนที่ กระทำความผิดซะเองมากกว่าจะช่วยเจ้าหน้าที่ของรัฐป้องกัน
ค่ะเอ๊ะแต่จริงๆเจ้าหน้าที่ตำรวจมีข้อมูลต่างๆเหล่านี้อยู่ไหมคะในหน่วยปฏิบัตินะคะอาจารย์ช้าง
ครับ เชื่อว่ามีฮะ
อืมก็คือรู้ว่าต้องทำแต่ว่าบางทีมันมีช่องทางธรรมชาติที่สามารถหนีออกไปได้คนดูอาจจะมีความรู้สึกคนไทยอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆข่าวมันก็ออกอยู่เรื่อยๆแล้วก็รู้อยู่แล้วเนี่ยมันมีการหลอกลวงคนไทยไปทำงานไปแก๊งคอลเซ็นเตอร์แบบนี้ทำไมยังตกเป็นเหยื่ออยู่อีกหนึ่งหรือสองอาจจะมองว่าก็สมัครใจไปเองหรือเปล่าพี่เบิร์ต
ใช่ครับ คือมันเป็นอย่างนี้ครับเราต้องแยกลักษณะของการของการหางานก่อนครับเพราะว่าอย่างที่เมื่อวานที่ผมที่ผมโฟนเข้ามาในรายการผมฝากบอกพี่วิโรจน์ไปว่า
ค่ะ
ด้วยการประชาสัมพันธ์ของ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 ไทยเนี่ยในโลกโซเชียลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะจะน้อยกว่าจะน้อยการประชาสัมพันธ์ในการต่อต้านการหลอกลวงเนี่ยมันจะน้อยกว่าถึงขนาด
ค่ะ
ตำรวจมีเว็บไซต์นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายก่ายกองแต่ว่าพวกโจรพวกนี้มันก็ทำเว็บไซต์ปลอมขึ้นมาเพื่อจะหักล้างกับ เว็บไซต์ของตำรวจที่โปรโมทที่โปรโมทอยู่ตลอดเวลามันจะพยายามทำนี้ตลอดแล้วก็ที่ถามอยู่ตลอดว่าทำไมถึงรู้ก็ทั้งรู้ว่าเนี่ยมันมีสงครามมีว่าสงครามเป็นคอลเซ็นเตอร์นะเขมรก็ยังไปกัน เขาเนี่ยถูกหลอกในลักษณะที่หางานผ่านเพจแล้วเขาเข้าใจว่าในสิ่งที่เขาสมัครเข้าไปเนี่ยมันมีบริบทการทำงานของมันอย่างนี้ครับ คือหนึ่งหางานผ่านเพจแล้วถูกทักมาพอถูกทักมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะบอกว่าทำงานในพื้นที่ประเทศไทย
ค่ะ อืม
มีโน้ตบุ๊กให้เครื่องหนึ่งมีโทรศัพท์มือถือให้เครื่องหนึ่งแต่คุณต้องส่งเอกสารรับรองการสมัครงานยืนยันตัวตนและเซ็นรับรองว่าคุณจะไม่ฉ้อโกงบริษัทมันไปสร้างความน่าเชื่อถือแล้วก็มีการต้องมาศึกษาดูงานดูงานมาฝึกงานประมาณห้าวัน
ค่ะ
คุณถึงจะได้รับของพวกนี้กลับไปบ้านแล้วไปทำที่บ้านได้คนตกงานก็ต้องเลือกทำเขาก็เดินทางมาและในการเดินทางมาเส้นสายของการถูกหลอกเนี่ยเขาจะพยายามให้พักไปพักตัวที่กรุงเทพก่อนต่อให้อยู่ปราจีนบุรีอยู่ให้แปดริ้วเขาก็จะเอาไป center หลักที่กรุงเทพก่อนแล้วก็มีการอ้างอิงว่าคุณจะต้องเปิดบัญชีธนาคารมาหนึ่งบัญชีคือบัญชีเงินเดือนบัญชีสำรองเงินเดือนบัญชีสต็อกสินค้าเวลาเราทำงานบัญชีโบนัสต่างหากหรือเป็นบัญชีค่าใช้จ่ายน้ำมันเผื่อคุณเดินทางซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่เขาจะแยกกันแบบชัดเจนแบบนี้มันก็ไปสร้างความน่าเชื่อถือให้เขาอีกว่าเขาเนี่ยไม่น่าจะถูกหลอกแล้วพอเขาเปิดบัญชีตาม กระบวนการเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีรถ ไปส่งนัดกันแล้วก็เขาจะดึงบุคคลผู้เสียหายเหล่านี้เข้าไปในกลุ่มไลน์ซึ่งในกลุ่มไลน์เนี่ยมันจะมีคนอยู่ประมาณร้อยกว่าคน
ค่ะ
พอเข้าไปเสร็จปุ๊บก็จะมีการสวัสดีครับยินดีครับยินดีต้อนรับน้องใหม่ด้วยแล้วก็จะมีคนเข้าไปโพสต์ไปไปไปพิมพ์เม้นว่าตอนนี้อยู่ไหนแล้วครับตัวผมเองผมอยู่ที่มีนบุรีครับสอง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 คนกับเมียมีรถผ่านหรือยังอะไรประมาณนี้เดี๋ยวมีรถผ่านไปนะครับพอดีมีเส้น
ค่ะ
พระรามเก้ากำลังไปรับคนอยู่อีกคนก็คอมเมนต์มาหนูอยู่พระรามเก้าค่ะรถกำลังมาเห็นรถแล้วค่ะเดี๋ยวกำลังขึ้น ไอ้นี่คนที่เข้าไปเรียนก็คิดว่ามีการเดินทางจริงๆ
อ่าใจชื้น
แล้วก็ใจชื้นครับสุดท้ายเนี่ยกลุ่มร้อยกว่าคนพวกเนี้ยส่วนใหญ่จะมีแต่ม้าทั้งนั้นเลยที่เขาทำเป็นกระบวนการหลอกคนพวกนี้มันทำให้น่าเชื่อถือแล้วอีกอย่างหนึ่งการเดินทางถ้าสมมติว่า
ค่ะ อืม
วันเนี้ย บริษัทเนี้ยหลอกคนคนนี้ได้คนเดียวเขาจะให้คนคนนี้เดินทางมาด้วยตัวเองก็คือนั่งรถจากฟิวเจอร์นะนั่งรถจากหมอชิดนะมาลงที่อรัญญประเทศแล้วเดี๋ยวจะมีรถมารับไปที่ออฟฟิศไปที่สำนักงานที่อยู่ติดแนวชายแดนซึ่งไม่ได้ผ่านเข้าไปแนวชายแดนไปโกดังไปอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่ามีเคสไหนที่ วันนี้เขาหลอกได้ ห้าหก คนเขาจะเป็นการเหมารถและรูดมารับทีเดียวแต่ในการคุยในช่องทางของ
อืม
ไลน์ เนี่ยก็จะยังเหมือนกับแบบมีการ active ตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าเอ้ยบริษัทนี้น่าเชื่อถือมีคนทำอยู่ตลอดเวลามีคนมีคนสนใจไปเยอะ
ค่ะ
สุดท้ายพอเดินทางมาถึงอะไรประเทศ ทุกสิ่งทุกอย่างเอกสารประจำตัวข้อมูลเขาอยู่ทั้งหมด จิตใจคนที่เขามุ่งมั่นที่จะมาทำงานเขาก็คิดว่าจะต้องได้ไปทำงานพอมาถึงเสร็จปุ๊บเขาพานั่งรถไปไปอยู่ในพื้นที่หนึ่งซึ่งบอกว่าเดี๋ยวกำลังจะพาข้ามไปพื้นที่พอเราลงเสร็จปุ๊บลงรถเสร็จปุ๊บมีชายฉกรรจ์สี่ห้าคนล้อมรอบด้วยอาวุธปืนอาวุธ
อันนี้หมายถึงถ้าข้ามไปเขมรแล้ว
มีด ใช่ทางข้ามครับนั่นคือเขารู้ตัวเองว่าเขาถูกหลอกแล้ว
ค่ะ ก็ไม่ทันแล้ว
ทำอะไรไม่ได้แล้วสิ่งที่เขาทำกับน้องยึดเอกสารโทรศัพท์มือถือยึดบัตรประชาชนยึดช่องทางการติดต่อทั้งหมดแล้วผลักดันข้ามไปประเทศกัมพูชาพอข้ามไปเสร็จปุ๊บมันเป็นรูปแบบของการที่จะต้องไปนั่งสแกนหน้า สแกนหน้าจนบัญชีตายแล้วปล่อยทิ้งทุกคนสงสัยว่าทำไมถึงไม่แจ้งความ พอกลับมาแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้คืนถ้าคุณมี iPhone เขาไม่ให้คุณคืน
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นโทรศัพท์ Android ที่มันไม่สามารถทำประโยชน์อะไรเขาได้เขาจะโยนให้คุณคืนแต่เขาลบข้อมูลในมือถือของคุณหมดเลยแล้วก็หักซิมของคุณทิ้งคุณออกมาคุณก็ได้แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวเปล่าๆแล้วเอาคุณมาทิ้งไว้ตามช่องทางธรรมชาติแล้วแต่ตรงไหนก็ได้ที่สามารถคุณถ้าเดินคุณมาเดินเหยียบกับระเบิดก็คุณก็ตายเอง
อืม
คุณเดินกลับมาเจอตำรวจไทยทหารไทยที่จับคุณก็โดนเองไม่เกี่ยวกับเขา
โดนจับไปดำเนินคดีอีก
ใช่ครับสุดท้ายเขากลับมาประเทศไทยเขาเรียกร้องอะไรไม่ได้เลย